ผ้าที่มันห้าบาทสิบบาทอันไหนที่มันเข้ากับกางเกงยีนของเรา เราไปมอบชีวิตใหม่ให้มันครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พวกเรารายวิชานิเวศในงานสังคมสงเคราะห์นะคะ วันนี้พวกเราจะไปทำความรู้จักกับ
Concur Patchwork
โอเค ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า Concur Patchwork เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเล
ดูกันเลย
ย
สวัสดีครับ ชื่อฮุสนีสามแมครับ หรือว่าเรียกว่าเบจูก็ได้ครับ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Concur Patchwork ครับ เป็นแบรนด์เสื้อผ้ารักโลกที่เอาเสื้อผ้ามือสองที่อยู่ในพื้นที่ รอบๆปัตตานีหรือว่ายะลา หรือว่าสามจังหวัดนี้เอามา custom ใหม่เอามา upcycling ใหม่ ก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ไปด้วยครับคำว่า Concur ครับก็เป็น synonym หรือว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันกับภาษาอังกฤษจะกับคำว่า gather หรือว่าเป็นการรวมตัวกันหรือว่ารวมกลุ่มกัน ซึ่ง Concur Patchwork คำว่า Patchwork ด้านหลังก็เป็นคำสองคำที่ ผสมกันก็คือคำว่า patch กับคำว่า work patch แปลว่าการปะหรือว่าการติด work ก็แปลว่างาน ซึ่งแปลรวมๆก็คืองานปะงานงานซ่อมอะไรลักษณะนี้ ซึ่ง ถ้านิยามทั้งหมดรวมกันก็คือว่า เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรวมกลุ่มสตรีหรือว่าแม่แม่บ้านที่อยู่ในพื้นที่มาสร้างสรรค์งานเกี่ยวกับการ upcycling หรือว่าการเพิ่มมูลค่าตัวเสื้อผ้ามือสองจากของที่คนทั่วไปมองข้ามแต่ว่าในในสายตาผมมันคือโอกาสที่จะทำให้เกิดการสร้างงานเกิดการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ครับ
อ่าแล้วได้แรงบันดาลใจอะไรในการแบบสร้างแบรนด์นะครับ
ครับก่อนหน้านี้ก็เป็นนักศึกษามอเหมือนกันนะครับก็ทำธุรกิจตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งครับแล้วก็ ในช่วงที่ศึกษาอยู่ก็ขายไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าของที่ขายไม่ได้มันมีอยู่ที่อยู่หลังบ้านก็ก็คิดว่ามันจะ มันไม่รู้ว่าจะทำอะไรตรงนั้นณตอนนั้นนะครับก็ ก็จุดเริ่มต้นแรกๆก็คือเกิดจาก pain point หรือว่าจุดที่เราเจ็บปวดหรือว่าจุดที่เราอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็เลยเอาเสื้อผ้ามือสองเนี่ย ที่ขายไม่ได้เอามาซ่อมเอามาปะเพราะว่ามันมีตำหนิใช่ไหมบางตัวครับก็เอามาซ่อมแล้วก็เอาผ้าสวยๆเอามารองเนี่ยก็เลยลองขายดูปรากฏว่ามันมันขายได้ซึ่งการทำลักษณะนี้มันเป็นเทคนิค อีกรูปแบบหนึ่งที่ inspire มาจากญี่ปุ่น ซึ่งผมก็ลองเอาตัวนี้งานตัวนี้มาเอามาดัดแปลงให้เข้ากับบริบทในพื้นในพื้นที่ โดยที่ว่าเราเอาชาวบ้านที่ว่างงานหรือว่าตกงานเนี่ยเอามาให้เขาซ่อมเพื่อเกิดการจ้างงานให้เขาเพิ่มขึ้นไปด้วย
So mujo ดีใจแบบtu lah mungkin bolehแบบงานhok ni di kau gi klai lajakแบบtu eh. Nak mai cara anak, nak cara sipai kok tu kok ning apaแบบ. Jadi apa sebab kena itu di belakangแบบtu eh. Tak nak itu tua payah. Tom kita nikah tu baik mari dah ke, kena พึ่งตัวตัวเองlah.
ก็แล้วแต่รูปแบบงานครับหลักๆแล้วก็หนึ่งคนต่อหนึ่งงานครับ สมมติว่าเราทำ patchwork ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะให้ชาวบ้านเป็นคนเย็บให้ครับ แล้วก็พอมีทีมพอทีมดีไซน์ก็อีกทีมหนึ่งซึ่งเราจะแบ่งหน้าที่ให้มันชัดเจนไปเลยตามความถนัดของแต่ละคนครับ
ภายในหนึ่งเดือนนี้ได้ประมาณกี่ตัวคะ
ห้าสิบหกสิบตัวครับ ตอนนี้ศักยภาพณตอนนี้
หนึ่งตัวประใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่งานครับ อันนี้ผมบอกไปภาพรวม ห้าสิบถึงหกสิบ ตัว ถ้าถ้าสมมติว่าเป็นงาน handmade มันก็ทำได้แค่วันละตัวครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีจักรเข้ามาเสริม เรามีเครื่องทุ่นแรงเอามาเสริมก็จะผลิตได้เร็วขึ้นครับ
ทำแบรนด์นี้มามีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้าง
ปัญหาก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วงานลักษณะนี้มันมีข้อจำกัดตรงที่หนึ่งเราไม่เราไม่เราเราไม่สามารถที่จะผลิตซ้ำได้ เพราะว่า เหมือนว่าลูกค้าอยากได้ตัวที่แบบเคยขายไปแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ทำให้ไม่ได้ แม้ว่าเขาจะยื่นมาหมื่นสองหมื่นเราก็ทำไม่ได้ ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นข้อจำกัดและก็เป็นอุปสรรค แต่ว่าตอนนี้เราพยายามแก้ไขตรงนี้ได้ โดยที่เราเอา pattern เข้ามารูปแบบของตัวเสื้อผ้าเอา เอามาทำเพิ่ม เพราะว่าแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ลูกค้าอยากได้เหมือนตัวก่อนๆเนี่ย แต่ว่ามันจะมีความคล้ายความคล้าย ซึ่งความคล้ายตรงนี้อาจจะทำให้ลูกค้าพึงพอใจในตัวงานของเราได้ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าหรือว่า target ที่กลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครซะ
ใหญ่เป็นผู้ชายครับ แล้วก็อาจจะมีอายุประมาณสาม ยี่สิบถึงสามสิบห้าครับ แล้วก็มี character ของเขาก็คือว่าเขาชื่นชอบที่จะแต่งกายที่มันโดดเด่นมีสไตล์ไม่ซ้ำใคร แล้วก็อาจจะมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือสังคม ก็มา support แบรนด์ของเราอยู่ตลอดครับ
ว่าอะไรแบบเป็นจุดแข็งของแบรนด์ของเรานะครับแบบเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเราเลย
ครับเอกลักษณ์ของเราก็คือว่าแต่ละตัวจะไม่ซ้ำกันครับ และก็เราจะใช้ของที่มีอยู่ในพื้นที่จริงๆ เราไม่ได้เอามาจากข้างนอก เพราะว่าเรามีความต้องการที่จะ ยกระดับ วงการเสื้อผ้ามือสองแทนที่จะคนส่วนใหญ่แล้วจะซื้อมาขายไปซื้อมาที่ตลาดแล้วก็เอามาขายในเน็ตแหละแต่ว่าผมพยายามที่จะแก้แก้แก้ไขปัญหาตรงที่ว่า หลังจากของที่มันขายไม่ได้สุดท้ายคนทั่วไปก็อาจจะก็จะเอาไปทิ้งใช่ไหมดังนั้นอยากจะมีความชัดเจนในการยกระดับคุณภาพของสิ่งแวดล้อมโดยการที่เราไปตัดวงจรตัวเสื้อผ้าเหล่านั้นแทนที่จะลงเอยเป็นถังขยะเนี่ยเอาเอามาไซคลิ่งก่อน นี่ก็เป็นจุดแข็งครับ ผมมองว่าที่ที่ไม่กังวลเพราะว่าผมมองว่าณตอนนี้เรามีพวกทรัพยากร อยู่เยอะมากในพื้นที่ตลาดนัดในปัตตานีอย่างเดียวเนี่ยมีเจ็ดวันซึ่งเราจะไปที่ไหนก็ได้เราจะกำลังพูดถึงตัว material ตัวทรัพยากรตัวเสื้อผ้าเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วมันสอดคล้องกับ ปัญหา fast fashion ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้เราก็คิดว่าอีกเจ็ดสิบปีร้อยปีข้างหน้าเราก็ยัง ทำงานลักษณะนี้ได้อยู่ ผมอาจจะตายไปแต่ว่าอาจจะมีคนมาแทนครับ
ก็ครับพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณผู้ก่อตั้ง คอนเคอร์แพลกเวิร์ด้วยนะครับ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ งานนิเวศของสังคมสงเคราะห์นะครับ